ครับ EP นี้ก็มาตกปลานะครับ ตกปลาในกลางน้ำ
เฮ้ย นี่ นี่ นี่
นั่นบ่ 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 ขุด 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 คิดไว้ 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 นี่เป็น EP แรกนะครับ EP แรก
โอ้
มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห แรงดีมากครับ ตีแรงดีมากฮะ
โอ้
เอา เอาครับ เอาครับ เร็ว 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 ทีนี้ก็มันแข็งว่ะ ถ้ามันตาย
แข็ง แข็ง โอ้ โอ้ แสดงว่า
ของแท้ได้ ของแท้ได้น่ะ เอาดี เอาดีดิ โอ้ย มันแน่นนะวะ น้ำแข็งไหม ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว บ่น้ำ นั่น ทะลุ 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 ดูครับ ดูครับ นี่เป็นการซูมแบบเต็มที่นะครับ <laughs> อู้ น้ำจางแล้ว จกมัน ปะ จกมัน จกมัน เร็ว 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย
ไปนี่
เดี๋ยวคนสิตื่นหิมะ จกมัน จกมัน
เอาเสียกมา
เอาเร็ว เร็ว ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ย เร็ว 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 จกขึ้น จกขึ้น เสียกจกขึ้น โอ้ย เครื่องกลมมาเนี่ย เฮ้ย มันเสียงไว้นั่นวะ <laughs> ได้
โอ้ย
โอ้ มันปลาหาวเนี่ย <laughs> ตัวกักตัวเนี่ยนะ